ปิดฉากลงอย่างสวยงาม One Last Ride การเดินทางครั้งสุดท้ายของถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ fan meeting ครบรอบ 3 ปีของ 3 สาวยูทูบเบอร์ชื่อดัง Goy Natty Dream ก้อย นัตตี้ ดรีม พามาชมบทสรุปเส้นทาง ความสนุกความสุขเสียงหัวเราะตลอด 3 ปีที่ผ่านมาของรายการที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง พร้อมด้วยการเปิดตัวเส้นทางใหม่สู่บทบาทใหม่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ณ Samyan Mitrtown หลังจากที่พาทุกคนมาขึ้นรถครั้งสุดท้ายแล้วออกเดินทางไปด้วยกัน ล่าสุด ก้อย อรัชพร ได้กล่าวความในใจถึงค่ำคืนอันแสนจะงดงาม และเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม gndonelastride A night to Remember ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าชีวิตเราโชคดีจริงๆ เราได้ทำสิ่งที่เรารัก และมีคนรักสิ่งนี้ไปพร้อมกับเราไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรก็มีคนเหล่านี้คอย support ขอบคุณทุกคนมากๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังและกองเชียร์งานเมื่อวานมีความหมายมากๆ ขอบคุณความสะใจในตัวพวกเราทุกคนที่เลือกทำสิ่งนี้ขึ้นตอนแรกรู้สึกว่ามันเกินตัวมาก ซึ่งก็เกินตัวไปเยอะ 555 แต่มันตอกย้ำว่าเมื่อใจเราได้กำลังเรามีทีมงานที่ดีเก่งและใจกว้างเราจะทำมันได้เสมอ Thank you for one last ride and welcome to our new chapter ปลอคำขอบคุณอีกมากมายกำลังมา